สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงนะคะ ใน Yimsuay Channel สำหรับคนจัดฟันเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมเคสเราคุณหมอต้องให้ดึงยาง แต่ทำไมของเพื่อนไม่ต้องดึงยาง เรามาดูคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคนไข้ที่จัดฟันอยู่ในช่วงบางช่วงของการรักษา คุณหมออาจจะให้ใส่ยางดึงที่มีลักษณะเป็นวงๆแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นซอง เป็นยางที่จะเอาไว้ให้คนไข้ใส่เองแล้วก็ถอดเอง โดยทำตามที่คุณหมอแนะนำ อย่างเช่นในบางเคส คุณหมอจะให้ใส่ตลอดเวลา ถอดได้เฉพาะทานข้าวกับแปรงฟันแค่นั้นโดยการดึงยางก็จะมีหลายแนวหลายลักษณะขึ้นอยู่กับความผิดปกติของลักษณะการสบฟัน โดยวันนี้หมอจะมาอธิบายคร่าวๆนะคะ ว่าจะมีลักษณะการดึงยางแบบไหนกันบ้าง ลักษณะที่หนึ่งที่ให้ดึงบ่อยๆ ก็จะในเคสที่มีลักษณะฟันบนยื่น หรือว่าที่เรียกกันว่าฟันเหยินนะคะ ซึ่งเกิดจากโครงสร้างขากรรไกรบนยื่น ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่หมอจะให้ดึงยาง โดยดึงจากฟันเขี้ยวบนลงไปที่ฟันกรามล่าง สองข้างเหมือนกันค่ะ การดึงยางแนวนี้จะช่วยทำให้ฟันหน้าบนถอยเข้าไปด้านหลังได้เร็วขึ้น แล้วนอกจากนี้ยังจะช่วยดึงฟันล่างออกมาด้านหน้า หรือว่าดึงขากรรไกรล่างที่เล็กให้ยื่นออกมาด้านหน้าได้เล็กน้อย ลักษณะการดึงยางแบบที่สองก็จะเป็นลักษณะที่ตรงข้ามกับแบบแรกนะคะ ก็คือในเคสที่มีลักษณะคางยื่นหรือขากรรไกรล่างยื่น ฟันล่างยื่น หมอก็จะให้ดึงยางโดยดึงจากฟันเขี้ยวล่างไปที่ฟันกรามด้านบนสองข้างค่ะ โดยการดึงยางแนวนี้ก็จะช่วยดึงขากรรไกรล่างให้ถอยกลับเข้าไปด้านหลัง แล้วก็ช่วยดันฟันหน้าบนให้ออกมาด้านหน้า ก็จะช่วยแก้ไขการสบฟันที่ผิดปกติได้ค่ะ ลักษณะที่สามที่หมอให้ดึงบ่อยๆ ก็จะคือจะเป็นการสบเปิด หรือว่าบางช่วงของการรักษาอาจจะมีลักษณะฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่าง เวลากัดลงมาแล้วมันไม่ชนกัน ที่เราเรียกว่าสบเปิด หมอก็จะให้ดึงยางบริเวณฟันหน้าเลยค่ะ อาจจะดึงเป็นลักษณะสามเหลี่ยม หรือว่าดึงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมดังรูป สำหรับการดึงยางแบบต่อไปนะคะ ก็คือในเคสที่มีลักษณะฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่างไม่ตรงกัน หรือที่เรียกว่าหน้าเบี้ยวนะคะ ลักษณะแบบนี้หมอจะให้ดึงยางพาดจากด้านหน้าเลยนะคะ อย่างเช่นจากเขี้ยวด้านหนึ่งไปเขี้ยวอีกด้านหนึ่ง แต่การดึงยางแบบนี้ต้องดึงให้ถูกต้องนะคะ คืออย่าไปดึงแบบผิดด้าน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะยิ่งทำให้ฟันเบี้ยวมากขึ้น และการแก้ไขก็จะยากมากขึ้นค่ะหรือในบางเคสในช่วงท้ายๆของการรักษาที่มีการสบฟันที่ยังไม่เข้าล็อกกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณหมออาจจะให้ดึงยางเป็นลักษณะรูปตัว เอ็น นะคะ อันนี้จะดึงยากนิดนึง แต่ถ้าคนไข้สามารถดึงได้ ก็จะช่วยทำให้การสบฟันของเราเข้าล็อกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สรุปนะคะ การดึงยางก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในระหว่างการจัดฟัน ดังนั้นในเคสที่คุณหมอแนะนำให้ใส่ยางดึงในบางช่วงของการรักษา ก็แนะนำว่าควรจะปฏิบัติตามที่คุณหมอบอก เพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพหรือว่าผลลัพธ์ของการจัดฟันของเรา ได้ประสิทธิภาพสูงสุด หรือว่าได้ผลการรักษาที่ใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดค่ะแล้วพบกับหมอหนิงใน Yimsuay Channel ในคลิปถัดไป พบกับสาระดีๆได้ในคลิปถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องของเราจะได้เป็นกำลังใจให้หมอแล้วก็ทีมงานค่ะ